สไลด์มาส่งครูค่ะ
ไม่พร้อมเลยนะครู
นักเรียนคะต้องเปลี่ยนฐานนะลูกนำสไลด์มาส่งครูค่ะ
เฮ้ยมันเหมือนสเปิร์มเลยเว้ย
เลื่อน stage ให้ลงต่ำสุดอ่าเก่งมากลูกนั่นแหละค่ะ stage แล้วเอาสไลด์มาส่งครูค่ะ
มันจะเจอไหมล่ะลูก มันเป็นสเปิร์มเลยนี่
สเปิร์มสเปิร์ม
เอ้ยสเปิร์มอะไรวะ
นี่ตัวเล็กๆน่ารัก
นะคะ ไฟพอเราเปิดมาเนี่ยนะคะมันจะอยู่ในสภาพของการหรี่อยู่นะคะลูกก็จะมีปุ่มทางด้านข้างนะคะสวิตช์ทางด้านข้างกล้องที่เป็นสีส้มนะคะจะอยู่ทางด้านหลัง นะคะกล้องที่ไม่ใช่สีส้มนะคะสวิตช์จะอยู่ทางด้านข้างแล้วก็จะมีปุ่มสำหรับปรับนะคะความสว่างของแสงด้วย นะคะ แล้ว นักเรียนคะ ที่ เลนส์ใกล้วัตถุนะคะเลนส์ใกล้วัตถุ จะมี สี่ เอ็กซ์ สิบ เอ็กซ์ สี่สิบ เอ็กซ์ และ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ให้ลูกใช้แค่ สี่ เอ็กซ์ พอนะคะแล้วก็เลนส์นะคะ I เอ่อ ไอ พี นะคะ นักเรียนวิธีการใช้ นะคะ ให้ลูกนะคะเตรียมสไลด์สดนะคะครูจะแจกสไลด์ให้ลูกนะคะนะคะใช้หลอดหยดนะคะภาษาอังกฤษเรียกว่า dropper นะคะดูดน้ำที่อยู่ในกระมังขึ้นมาแล้วก็หยดลงบนสไลด์หนึ่งหยด ถูกไหม เอาแค่อันเดียวค่ะ เออสองอันติด ถ้าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ามันหนาเนี่ยนักเรียนก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะลูก นั่นค่ะน้ำ
อ่าน้ำอะไรก็ได้ครับหยดลงไปเลย ไปงานใช่ไหมลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวแจกแจกที่สองก่อนเดี๋ยวไปงานค่อยตามทีหลัง
อันที่มันมีมันอยู่ตรงนี้
อันนี้ของใครอ่ะ นี่มันอยู่ตรงนี้นี่เอาตรงนี้นี่อันเมืองของใครมาเนี่ย
มองไม่เห็นสิ
เฮ้ยมันขยับได้ด้วยอ่ะ เอา มันคล้ายๆเชื้อโรค มันคือเชื้อโรคเชื้อโรคมันก็คือเชื้อโรค
ตรงนั้นเป็นเส้นเป็นกลุ่มเลยนะ
อยู่เฉย
ไม่ต้องโพสวิดีโอวิดีโอ
แล้วอันใหญ่ๆอ่ะ
ฝั่งนู้นหรือเปล่าครับ
นี่มีไหมตรงนี้ กดขาวๆให้หน่อย
มันขึ้นสูงสุดก่อน
แล้วฝั่งนี้มีอะไร
ฝั่งนี้ก็อันเดียวกัน
เอา
คูนี่แหม ใครเขาจะไม่ใส่น้ำมา เขาจะส่องอะไร
กดหยุด
อาจจะเป็นภาพนี้มากกว่าลูก ประมาณนี้ใช่ป่ะ ประมาณนี้ใช่ไหมปรับปรับเพจตัวนี้นะลูกนะ เห็นป่ะ โอเคเนาะ แต่มันวิ่งเร็วมากเราล็อกกล้องไม่ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราถ่ายได้เร็ว
มันไม่เจอมันหายไปแล้ว
ถ้าถ้าถ้าถ่ายได้ชัดมันก็จะเป็นภาพนี้ลูกมันจะมีตัวที่ใช้เคลื่อนที่ นี่มันจะมีหางเคลื่อนที่
มันไม่เห็นหรอ
ครับ
มันเร็วเหรอ
ไม่กล้องกล้องจับอย่างนั้นไม่เห็นมันต้อง
นี่มันประมาณนี้เนาะ
ใช่เหรอแกไหนดู เอ็งเอ็งเอ็งหาหาหาอยู่ดิ
นี่หนูส่องภาพนี้ป่ะ
ต้องเอาออกมาอีกจอหาไม่
กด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 
เธอก็ดูภาพในมือถือเปรียบเทียบเอานะมันจะมีตาสีแดงอ่ะ คล้ายสปอร์ต นี่ ลองส่องดูนะ
ไหนไม่เห็นชัดอ่ะ
ตอนผมตอนเนี่ยบูมถ่ายได้เองถ่ายได้ไหม
เนี่ยมันหายแล้วเนี่ยมันไปไหนแล้วไม่เห็นมีเลย เห็นอยู่เห็นไอ้ไอ้ไอ้วิ่งวิ่งอยู่แต่ไม่ไอ้ตัวกลมๆใหญ่ๆไม่เห็น ไม่ใช่ตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ตัวไหนที่ที่พี่จะให้ดู
ตัวนี้
เอาทำท่าสอน ทำท่าแล้วเร็วดิท้าย แต่ทำท่าทำท่าทำนี้ทำท่าสอนเด็กหน่อยเพื่อนนี่
พอได้หน่อยพ่อทำพอไหนไม่พอ
มาทางนี้ลูกมาดูอันนี้มามาดูอันนี้ มาดูอันนี้นั่นเอา
มาดูของครู
น้ำเล่นออกแล้วเป็นน้ำเล่นแล้วครับครู เอามาให้น้องดูหน่อย
ไหนหาง
สองสไลด์แล้วน้องไม่เจอ
ไหนไหนหางป่า
หางป่าอยู่ข้างหลัง
ใช้ว่าสิบซองบ่ซองหรอบอก
อีกหน่อยมาท่านเทียยิงแล้วอยู่ เดี๋ยวจะพาเดี๋ยวจะส่องอยู่หางป่าไม่ได้ถ่ายป่ะ
ฮะ
ไม่ได้ถ่ายหางป่า
บ่เคยเห็น ยังบ่ทันเห็น
อันนี้คนละน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงอันนี้อันนี้หน่อยกันแป๊บนึง นี่เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเกิดเราปรับกล้องเจอแล้วลูกเราไม่ต้องทำอะไร
ไปใกล้ๆไปใกล้
มันมันก็จะเหมือนกับขึ้นมาเลย
ผมปรับเล่นแล้วครับ
อันเบิ่งเบิ่งอยู่นี่เป็นบ่นี่
ไม่ได้ตัวเลยครู
อสุจิเหรอ
ไม่ใช่
ให้เพื่อนส่องด้วยนี่เพื่อนก็ชอบส่องเหมือนกัน ในเลือดนี่บอกเส้นเลือดแดงๆนี่บอก
ใช่ครับเส้นเลือดแดง
แล้วไอ้ตรงดำๆนี่คืออะไร
ๆน่าจะเป็นน้ำนะ
นี่อันเมื่อกี้ดูหางปลานะครับ